พอมันขึ้นมาเราเห็นแล้วมาดูต่อครับ มันก็มีการย่อตัวธรรมดาเห็นไหมครับ ตอนนี้แท่งเดือนยังไม่ปิดนะ แต่เชื่อไหมในแท่งเดือนมีครับ มีคนกำไรไปแล้วหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ มีคนขาดทุนไปแล้ว มีคนเติมพอร์ตใหม่ มีคนเปลี่ยนชีวิตได้เหมือนกันถูกต้องไหมมันเป็นแค่แท่งเทียนแท่งเทียนเดียวทุกคนนะในเกมการเทรด แต่คนที่อยู่นอกวงการไม่เคยเห็นอะไรพวกนี้เขาก็จะบอกว่ามันก็มีแทงขึ้นแทงลง มันก็มีแค่ขึ้นลงแค่นั้น แต่ถ้าเราเรียนเรื่องพวกนี้เราก็จะเข้าใจพฤติกรรมว่าอ๋อการขึ้นลงอ่ะใช่กราฟขึ้นลงแต่กราฟขึ้นลงเป็น pattern กราฟขึ้นลงเป็นโซนของมันและที่สำคัญคือมันถูก scope ด้วย time frame อีกทีหนึ่งที่เรียกว่า multi time frame หรือที่ผมพูดภาษาใหม่ขึ้นมาเรียกว่า universe เนี่ย ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าวงการเราจะมีความคิดหรือการมองตลาดแตกต่างจากคนข้างนอกผมบอกเลยการที่เราจะมาเดาว่าเฮ้ยวันนี้ทองจะขึ้นเฮ้ยวันนี้จะไปถึง บาทละ 60,000 บาทละ 70,000 เนี่ยเราจะไม่ใช่ยิ่งเป็นสายเทคนิคเราจะไม่ใช่คนที่ เอาข่าวเนี่ยมาวิเคราะห์ใช่มันอาจจะไม่วิเคราะห์ได้แต่ว่าเราจะเป็นคนที่เชื่อกราฟเหมือนผมทุกวันนี้ผมเชื่อกราฟผมไม่เชื่อข่าว นะครับมาต่อทุกคนเห็นไหมครับว่ามันมีการยึกยักยึกยักการยึกยักมีใครตอบได้การที่มันยึกยักคืออะไรครับมันคือการ เนี่ย sideway ใน time frame เล็กที่อยู่ในนี้ถูกต้องไหมถ้าทุกคนอ่านมามันคือการ sideway ที่อยู่ใน time frame เล็กเพื่ออะไรครับเพื่อหลอกล่อคนให้ย้าย position ว่าเฮ้ยมันขึ้นไม่จริงหรอกเดี๋ยวมันลงแต่พอล่อคนสักหน่อยแล้วมันก็ดันขึ้นอันนี้เรามองภาพใหญ่แล้วเรากำลังเจาะลงไปใน time frame เล็กพอมาล่อคนเสร็จปุ๊บมันมีโอกาสดีดไหมมาดูซิ ไม่ดีดครับนั่นหมายความว่าล่อคนนานไหมดูไปเรื่อยครับ ก็ยังล่อต่อไปครับ ล่อต่อไปเรื่อยครับจนเปิดแท่งใหม่นี่ สิ่งที่เราจะเรียนคือเรื่องนี้นะอย่าสับสนนะพอเปิดแท่งใหม่ขึ้นมาแบบนี้อันตรายไหม อันตรายมาก เพราะถ้าเกิดว่าเราได้ใน time frame 4 ชั่วโมง1 ชั่วโมง30 นาทีมันเป็นราคาที่ดีใน time frame ที่เราเล่นนั่นแหละแต่พอมาดูมันเนี่ยโอ้โห มันผิดปกตินั่นหมายความว่าต้นเดือนเนี่ยเราอาจจะแบบยังก่อนหลอดจะยังไม่ใหญ่เล่นได้แต่หลอดจะยังไม่ใหญ่แต่เราจะรอให้มัน ราคามันไม่ดีอ่ะตอนนี้เราแค่รอให้มันอะไรครับ ร่วงลงมาเป็นสีแดงก่อนแต่ตอนนี้ไม่น่าเล่นนะครับ